เธอจะสบายดีไหม ที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไร เราขาดอะไรไป รู้สึกบ้างไหม แล้วเธอจะสบายดีไหม คือสิ่งที่คิดไว้เสมอ ที่นี่ไม่มีเธอ ที่นั่นก็ไม่มีฉัน
สวัสดีค่ะ ก่อนเลยต้องขอสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงกันบ้างนะคะ ก็คือการใช้พัฟแต่งหน้ายังไงให้มันสวยอย่าง work ที่สุด คือเขาบอกว่าการใช้พัฟแต่งหน้าเนี่ยมันนับว่ามันมีความสำคัญมากอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือคุณผู้หญิงเคยสังเกต ว่าบางทีเราก็แต่งออกมาซะขาวเวอร์เลย หรือว่าตบแป้งจนหนาโบ๊ะเกินไป จนทำให้หน้าเนี่ยดูน่าเกลียด ก็ต้องเสียเวลามาลบออกอีก เสียเวลาแล้วก็ แบบยังไงอะมันก็เกิดแบบการเสียเวลาแล้วก็ดูแบบไม่สวยเนาะ เราก็อยากจะทำครั้งเดียวเนี่ยให้มันดีไปเลยใช่ไหมคะ ปัญหาแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้หากว่าคุณผู้หญิงค่ะมีวิธีใช้พัฟแต่งหน้าที่มันไม่ถูกวิธีดังนั้นวีซ่านะคะ ก็ขอแนะนำวิธีใช้พัฟแต่งหน้าให้มัน work ดูเนียนมาบอกกัน อย่างแรกเลยก็คือ 1 ขั้นตอนการแตะแป้งนะคะ ขั้นตอนการแตะแป้งอย่างแรกเริ่มต้นที่ขั้นแรกคือคุณผู้หญิงเนี่ยควรที่จะใช้พัฟ หรือว่าจะเป็นพัฟฟองน้ำแตะแป้ง ที่ต้องการเนี่ยเบาๆ ขอย้ำว่าเบามือนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนักมือแตะแป้งเยอะเกินไปก็ทำให้ทาแล้วแป้งเนี่ยที่ออกมามันก็หนาเกินไป มีหนำซ้ำเนี่ยมันยังไม่เรียบเนียนเสมอกันทั่วหน้าของคุณอีกด้วยบางทีตรงนี้หนาไปตรงนี้แบบเฮ้ยเอาบางละ นะคะ อย่างที่สองเวลาแต่งหน้าให้ทาแป้งทีละข้าง แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยควรแตะแป้งแค่ครึ่งหนึ่งของพับเท่านั้น เพราะว่า โดยเริ่มจากแตะแป้งแล้วตบที่บริเวณแก้ม แก้มไม่ใช่แบบปรับอย่างนี้คือเอาทีละข้าง แล้วค่อยๆเกลี่ยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไป ข้างออกไปแบบทางจมูกออกไปตรงๆ ก็คืออย่างเงี้ย เกลี่ยออกไป เกลี่ยออกไปตรงหูอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้คุณผู้หญิงเนี่ยตบแป้ง ไล่ลงไปทางปากทางคางตบอย่างเงี้ยไล่ไล่ไล่ลงไป จากนั้นเนี่ยก็ให้ตบบริเวณหน้าผาก ให้มันเกลี้ยงให้ทั่ว เพราะว่าบริเวณหน้าผากเนี่ยคือจุดสำคัญนะกิ๊กว่า เพราะว่ามันต้องมีลายผมมีอะไร แล้วก็ค่อยๆตบแป้งเบาๆที่เปลือกตาใต้ตา แล้วก็ปิดท้ายด้วยจมูกนะคะ อย่าลืมว่าเน้นตรงบริเวณที่มันเป็นสัน แล้วก็ร่องจมูกตรงนี้ของคุณผู้หญิงด้วย เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมตรงร่องพวกเนี้ยข้อที่3 ข้อสุดท้ายทำลักษณะเดียวกันที่ใบหน้าอีกข้างหนึ่งก็คือเราจะทำทีละข้างเห็นปะ และอีกข้อที่ขาดไม่ได้ก็คือหากว่าแป้งเนี่ยมันเริ่มจางหรือว่าหน้ามันเริ่มเยิ้มเริ่มมันขึ้นมาแล้ว ให้คุณผู้หญิงเนี่ยหมั่นซับหน้าด้วย แล้วก็เติมแป้งด้วยเทคนิคการตบเบาๆเหมือนกันที่เราแนะนำไปเมื่อข้างต้นเมื่อกี้นี้คือข้อเมื่อกี้นี้เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะได้ผิวหน้าที่แบบว่าเนียนสวยแล้วก็เบาบางสวยดูเป็นธรรมชาติ แถมหน้าก็จะไม่มันเยิ้มตลอดทั้งวันด้วยบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยฉันอยากหน้าขาวในเมื่อฉันตัวดำโอเค กี้ก็เคยคิดนะว่าแบบ อยากหน้าขาวเนอะแต่ว่าเราก็เลือกสีแบบที่มัน อ่อนกว่าหน้าแต่จริงๆแล้วลองคิดดูนะถ้าสมมติว่าหน้าขาววอกเลยโอเคเราก็ทาคอด้วยใช่ไหมแต่ตัวเราดำแล้วมันวอกออกมาจากผิวออกมามันก็ดูไม่สวยเหมือนกันกี้คิดว่าถ้าดำแล้วดูเนียนแล้วดูสวยอ่ะดีกว่านะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอะไรอ่ะ deging.com นะคะหรือว่าจะเป็น ladyvisa.com ก็ได้นะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่มาให้ความรู้กับพวกเราแบบนี้เนอะบางทีเรื่องเล็กๆก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราได้เหมือนกันลาไปก่อนกับ jk kik ค่ะ